ท่านที่ครับ ต่อไปนี้จะเป็นการทดลองใช้สมุนไพรไล่แมลงนะครับ นี่เป็นการทดลองครั้งที่ 1 นะครับ สมุนไพรที่เอามาใช้นี้ก็จะมีสุรา 40 ดีกรี 1 ขวดเล็ก แล้วก็มีพริกแดงป่น 1 ซอง แล้วก็พริกไทยป่นอีกครึ่งขวด นอกนั้นก็จะมีข่า 3 หัว ตะไคร้ 5 ต้น ใบมะกรูด 10 ใบ เอามาผสมกันนะครับ นี่กำลังผสมนะ กำลังผสมกัน เมื่อผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเอาไปแช่หรือเอาไปดองไว้มากกว่า 1 วันนะครับ ประมาณ 24 ถึง 30 ชั่วโมงนะ นี่ช่วงนี้กำลังจัดการส่วนผสม เพื่อที่จะเอาไปใส่ไว้ในขวด เอาแช่หรือเอาดองไว้นะครับ หลังจากที่เอาไปแช่ไปดองไว้ได้เวลานะ มากกว่า 24 ชั่วโมงนะครับ นี่เอามาผสมกันอย่างนี้นะ เข้ากัน ดูหน้าตาหลังจากที่ผสมแล้วนะครับ นะ เอาแช่ไว้มากกว่า 1 วัน จากนั้นก็จะมากรองเอาเฉพาะน้ำมันนะครับ ตอนกรองนี่ต้องบอกท่านที่เคารพก่อนว่าต้องอย่าใช้มือเปล่าแบบนี้นะ ที่ทำเนี่ยใช้มือเปล่า ไม่ใส่ถุงมือ เพราะนั้นที่ถูกควรจะต้องใส่ถุงมือนะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ยมันจะถูกพิษของสมุนไพรเนี่ยทำให้ออกร้อนมือนะครับ จำเป็นต้องหาสมุนไพรมาแก้สมุนไพรนะ นี่ทำนี่มันออกร้อนมือนะ ต้องไปใช้ว่านหางจระเข้บ้าง รางจืดบ้าง เอามาทาหายนะ ให้มันหายนะครับ ทีนี้เอาหลังจากที่เรากรองเสร็จก็เอาช้อนมาตักใส่ถังเนี่ยนะครับ น้ำนี่ 10 ลิตร ครั้งแรกนี่ใช้สมุนไพรแช่ 5 ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากที่ใส่แล้วก็มาเขย่านะ ถังน้ำให้มันเข้ากันดี จากนั้นก็เอาไปพ่นนะครับ ไปพ่น นี่เป็นการพ่นที่ต้นองุ่นนะครับ ได้ปลูกไว้เนี่ย สามสี่ต้นนะครับ นี่เอามาพ่นให้ทั่วเลย พ่นทั้งด้านบนด้านล่างเพื่อให้มันสมุนไพรได้ ให้มันติดทุกส่วนของใบขององุ่นนะครับ เนี่ย นี่กำลังพ่นนะครับ สูตรที่ทำนี้ส่วนประกอบเขียนไว้เห็นชัดเจนนะครับ นะ เพื่อเป็นการ ทดสอบแล้วก็เป็นการสรุปผลให้ความรู้กับท่านที่เคารพ เพื่อจะได้ทราบว่าการใช้สมุนไพรแบบนี้จะได้ผลหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นการพ่นครั้งแรกเนี่ยมีตัวแมลงให้เห็นด้วยนะครับเนี่ยกลางวันก็ยังมีตัวแมลงอยู่ เอามาดูกลางคืน มาดูกลางคืน จะเห็นว่ามีตัวแมลงมากินปกติครับ การทดลองครั้งแรกโดยใช้สมุนไพร 5 ช้อนต่อน้ำ 10 ลิตรเนี่ยมาดูวันแรกพบตัวแมลงอยู่ 8 ตัวนะครับ พบตัวแมลงมากินเนี่ย 8 ตัวนะครับ อันนี้คือคืนแรก พอคืนที่ 2 ครับ พบตัวแมลงอีก 24 ตัว ตัวหนอนอีก 1 ตัวนะครับ ทีนี้มาดูการทดลองครั้งที่ 2 ครับ ครั้งที่ 2 นี่ก็ใช้สมุนไพรตัวเดิมนะครับ เพียงแต่เพิ่มปริมาณนะครับ จากน้ำ 10 ลิตรเนี่ยใช้สมุนไพร 10 ช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มปริมาณสมุนไพรเข้าไปอีกเท่าตัวนะครับ แถมยังใส่สารจับใบนะครับ อันนี้คือสารจับใบนี่ใส่เข้าไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็มาเขย่าให้ส่วนประกอบเหล่านี้ผสมกันให้เข้ากัน จากนั้นก็นำไปพ่นอีกเหมือนเดิมครับ ไปพ่นอีกเหมือนเดิมนะครับ ให้มันทั่วทุกส่วนของใบของต้นองุ่นนะครับ นี่ท่านที่เคารพครับ เป็นการทดลองครั้งที่ 2 ครับ โดยเพิ่มปริมาณเข้าไปอีก 1 เท่าตัวนะ จากคราวที่แล้วนั้นเพียง 5 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 10 ลิตร คราวนี้เป็น 10 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 10 ลิตรนะครับ เอาละมาดูผล นี่ มาดูผลตอนกลางคืนนะครับ ผลตอนกลางคืน เพราะว่าตอนพ่นนั้นพ่นตอนใกล้ค่ำประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ตอน 2 ทุ่มครึ่งมาดูพบว่าในการทดลองครั้งที่ 2 นี้ แม้จะเพิ่มปริมาณสมุนไพรไปถึง 10 ช้อนโต๊ะ แต่ก็มีแมลงมากินอยู่เช่นกันครับ เห็นไหมครับ นี่คือตัวแมลงนะ ในการทดลองครั้งที่ 2 นี้พบแมลงเข้ามากินเนี่ย 8 ตัวครับนะ แม้จะน้อยลงแต่ก็มีตัวแมลงมาทำลายใบองุ่นอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เท่าที่เห็นนี่จะมีแมลงทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีเป็นสีหม่นๆนะครับ มันก็มากินอยู่นะที่เห็นนี่ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นแมลงอะไรเป็นแมงจีนูนตัวเล็กนะครับ แต่มันมากินอยู่เนี่ยมันก็มาทำลายใบองุ่นได้เหมือนเดิมนะครับ จึงสรุปได้ว่าการใช้สมุนไพรสูตรนี้นั้นมาไล่แมลงนั้นไม่ได้ผลครับ ไม่ได้ผลนะครับ แม้จะไปฉีดพ่นพืชชนิดอื่น เช่น ใส่ต้นกระเพราอย่างนี้ก็ยังมีแมลงมากินอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ยกเว้นว่าท่านจะใช้ส่วนผสมมากกว่านี้ ซึ่งถ้าใส่มากกว่านี้นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นอันตรายต่อพืชผักหรือไม่นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าใส่มากกว่านี้นะครับ นี่คือสารสวนชวนคิดโดยใช้สมุนไพรไล่แมลง สรุปว่าไม่ได้ผลท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านที่ตามชม ถือว่าเป็นสารนี้นำข้อคิดสะกิดใจมาฝากพี่น้องชาวสวนครับ ขอบคุณครับ